เรารู้จักเลโก้นะฮะ แต่ว่าในมุมมองของผู้ใหญ่อย่างเราอาจจะรู้จักในมุมมองของของเล่น ที่เอาไว้ซื้อเพื่อเป็นตัวแทนของของขวัญให้กับเด็กๆ ที่เวลาเราให้แล้วเรารู้สึกว่าโอ้ยเด็กๆ จะต้องฉลาดขึ้นแน่นอน คำถามก็คือเลโก้มีการเล่าเรื่องข้ามสื่อเยอะมากๆครับที่ทำให้เรารู้จักกับแบรนด์ของเขา ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปเราแทบไม่เห็นโฆษณาเลโก้ในประเทศไทยเลยเนาะแต่สิ่งที่เราทำให้เรารู้จักเลโก้ได้มาจากหนึ่งเลยก็คืออินฟลูเอนเซอร์ที่มีการเอาเลโก้มาต่อทำเป็นรถยนต์ทำเป็นเครื่องบินทำเป็นเครื่องจักรกลไก นั่นคือส่วนสำคัญที่นำพาตัวเลโก้ให้เข้ามาถึงตัวของผู้บริโภคอย่างเราๆครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่ต่างกันเลยนะฮะที่ทำให้เลโก้เขาโด่งดังคือการทำเลโก้ The Movie ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าหนังดังๆแทบทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะแบทแมนสไปเดอร์แมนต่างก็มี Lego The Movie เป็นของตัวเอง หรือแม้แต่ Star Wars เองก็ตาม นั่นก็คือหนึ่งในวิธีการเล่าเรื่องข้ามสื่อของเลโก้ที่พยายามใช้ media ในรูปแบบต่างๆครับในการเล่าเรื่องเล่าความเจ๋งของตัวต่อ brick เหล่านั้นให้ไปถึงผู้บริโภคของเขาให้ได้มากที่สุด นอกจากหนัง นอกจากอินฟลูเอนเซอร์เลโก้ก็ยังมีเกมด้วยนะฮะ ก็มีการสร้างเกม collab กับแบรนด์ต่างๆ ทำเป็นเกมให้เด็กๆได้เล่น พอเด็กๆได้เล่นเกมเหล่านี้ก็รู้สึกผูกพัน รู้สึกเข้าถึงตัวแบรนด์ของเลโก้มากขึ้น ก็มีการซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์มากขึ้นทำให้วงจรภาพรวมในการใช้งานผลิตภัณฑ์ของเลโก้เนี่ยครับมีสูงขึ้นด้วย
สุดท้ายแล้วการที่เลโก้นะครับเล่าเรื่องของตัวเองผ่านในหลากหลายรูปแบบสื่อหลากหลายรูปแบบแพลตฟอร์ม จนตัวเขาเองนะครับมีการรู้จักมีการใช้งาน จนมีคนที่เป็น audience ของเขาหรือว่าเป็น geek หรือว่าเป็นเนิร์ดหรือว่าเป็นคนที่ชื่นชอบเลโก้จำนวนมากนะฮะเขากลายเป็น แพลตฟอร์ม ที่หลายๆ แบรนด์หลายๆ ยี่ห้อ หลายๆ character ยินดีที่จะเอาตัวเองลงไปอยู่บนแพลตฟอร์มนั้น หนึ่งในตัวอย่างที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ Lego Super Mario ครับ Lego Super Mario เป็นงานที่เป็นผลิตภัณฑ์ร่วมกันเนาะระหว่าง Lego กับ Mario ซึ่ง มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มหัศจรรย์มาก ๆ นะฮะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ไปลองดูที่ Toys R Us หรือว่า ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองซื้อมาลองเล่นดูฮะ Lego Super Mario เนี่ยครับเป็นการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่จะเล่าเรื่องของตัว Mario ในรูปแบบของ Brick Lego แต่ก็ยังคงความเป็นเกม Mario อยู่นะฮะ ยังมีการเดินเข้าท่อ มีการกระโดด มีการเดินผ่านต้นไม้ มีการตกบ่อลาวา ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันผ่านตัว Mario ที่เป็นเหมือน IT device นะครับ มีหน้าจอ LED สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ สามารถเล่นและเก็บสะสมคะแนนเชื่อมต่อกับแท็บเล็ต และก็ทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยครับลิงก์รวมกันกับคนทั้งโลกแข่งขันด้วยกัน มีการปรับปรุงแผนที่เล่น มีการซื้อตัวต่อเพิ่มเติม กลายเป็นกิจกรรมที่ มีความกว้างของการเกิดขึ้นได้มากยิ่งขึ้น มีความเป็นไปได้ในการสร้างแผนที่มากขึ้น เกิด community ใหม่ๆ ของคนที่รักเลโก้มาเจอกับคนที่รักมาริโอ
แต่ส่วนหนึ่งที่ลืมไม่ได้และเป็นส่วนที่น่าจะเป็นช่วงที่กำลังมาแรงของเลโก้ในช่วงนี้ก็คือสวนสนุกเลโก้แลนด์ ใกล้ที่สุดเราก็ใกล้มากๆเลยนะฮะข้างล่างเองก็คือประเทศมาเลเซีย มีเลโก้แลนด์อยู่ ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากให้ทุกคนลองไปนะครับ ก็จะเห็นการนำเอาเลโก้นะครับมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นสวนสนุกเป็นเครื่องเล่นต่างๆ ค่อนข้างมากเลย น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีในการนำเอาตัวสินค้าของเขาเองครับที่เป็นแค่ brick เลโก้ธรรมดาเล่าเรื่องผ่านสื่อในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหนังภาพยนตร์ เกม แล้วก็สวนสนุก เลโก้ก็เป็นอีกอันหนึงนะครับที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็branding รวมถึงการเอาการเล่าเรื่องข้ามสื่อมาใช้ เพื่อทำให้ตัวสินค้าของเขาเองครับมีคุณค่าสูงขึ้น แล้วก็เข้าถึงผู้คนได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ